สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญญ์พาเข้าครัวทำเมนูข้าวผัดกุ้งค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ เริ่มจากแครอทค่ะ นำแครอทมาหั่นบางๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาซอยเป็นเส้นแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ ต่อด้วยต้นหอมผักชีค่ะ หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ข้าวผัดกุ้งเป็นอะไรที่ทำง่าย และเด็กๆก็ชอบด้วยค่ะ เราแค่ใช้ขั้นตอนให้ถูกวิธี เราก็จะได้ข้าวผัดกุ้งแสนอร่อยแล้วค่ะ ต่อด้วยการนำหอมแดงมาซอยบางๆค่ะ และนำกระเทียมมาบุบพอแตกนะคะ กระเทียมก็ใส่เยอะๆไปเลยค่ะ หอมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะซอยให้ละเอียดลงไปนิดนึงค่ะ เวลาผัดเจียวนะคะ มันจะหอมมากๆเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ เม็ดจะเล็กแล้วก็กลิ่นหอมฉุนนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวสวยค่ะ ตอนนี้น้ำมันที่เราตั้งกระทะรอนะคะ ก็ร้อนแล้วค่ะ นำกระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดจนกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมค่ะ เราก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ หอมแดงนี้ก็ใส่เข้าไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากผัดแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มความหวานนะคะ ไม่เผ็ดค่ะ ต่อด้วยแครอทเต๋าค่ะ แครอทก็เพิ่มความหวานเช่นกันค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ พอเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ค่ะ วันนี้เลือกไข่ไก่2ใบค่ะ ตีให้แตกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ปล่อยให้ไข่ไก่เซ็ตตัวนิดนึงค่ะ แล้วก็ค่อยๆผัดค่ะ ค่อยๆผัดจนไข่แห้งนะคะ พอผัดได้ที่นะคะ เราก็จะหลีกทางนะคะ แหวกทางนิดนึง แล้วก็นำกุ้งลงกระทะเลยค่ะ วันนี้กุ้งตัวใหญ่นะคะ ก็ประมาณ 7-8 ตัวเลยค่ะ กินกันให้จุใจไปเลยค่ะ กับมื้อนี้เบาๆท้องอีกแล้วกับข้าวผัดกุ้งนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้พี่กัญก็ฝากช anel ของพี่กัญนะคะ ถ้าใช่ก็กดไลค์ ถ้าชอบก็กดแชร์ หรือจะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กัญ พี่กัญก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็นำข้าวสวยที่หุงสุกแล้วก็ปล่อยให้เย็นนะคะ มาลงผัดค่ะ วันนี้พี่กัญใช้ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ เพราะว่าเวลาหุงออกมาแล้วเม็ดจะเรียวสวยค่ะ และเวลาผัดเนี่ยก็จะไม่แฉะด้วยค่ะ เป็นเม็ดร่วนสวยงามมากเลยค่ะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆผัดต่อค่ะ เรียกว่าคลุกเคล้าก็ได้ค่ะ เราจะไม่ใช้ความรุนแรงแล้วนะคะ ค่อยๆคลุกเคล้า ให้รสชาติทั่วถึงกันหมดนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นค่ะ วันนี้พี่กัญใช้พริกไทยดำป่นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า กลิ่นมันจะหอมกว่าพริกไทยขาวค่ะ แต่ก็แล้วแต่นะคะ บ้านใครจะใช้แบบไหนก็ตามสบายเลยค่ะ แต่ถ้าให้เด็กๆทานก็ไม่ต้องใส่พริกไทยก็ได้ค่ะ ต่อด้วยการโรยต้นหอมผักชีค่ะ คลุกเคล้านิดนึงนะคะ ว้าหอมอยู่นะ กลิ่นใช้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัดกุ้งของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เราไปจัดจานกัน โอ้ กุ้งคือตัวใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก หอมน่ารับประทาน สีสันก็สวยงามนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูถือว่าเป็นอาหารจานด่วนนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ถือว่าเป็นอาหารจานโปรดของเด็กๆหลายๆคนเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยชอบรับประทานกุ้งค่ะ กุ้งให้แคลเซียมสูงนะคะ มื้อนี้อิ่มอร่อย มีประโยชน์อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พี่กัญขอตัวก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อไปของพี่กัญนะคะ ส่วนวันนี้ สวัสดีค่ะ